ความจิงส์ความสวยเพิ่งจะเริ่มได้ไม่เท่าไหร่ แต่ดีเจเดย์ก็ประเดิมความสวยไปตั้งแต่ไก่โฮ <laughs> สวยกว่านี้ยังมีอีกเยอะ
เชื่อว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยนะฮะพร้อมจะทดสอบโชคชะตาความจริงกับเราแล้วอ่ะเชิญเลยครับท่านจริง
ครับ เชิญครับ
ถ่ายแชะแชะ
เกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปภาพนิ่ง
บทลงโทษกันเป็นการถ่ายรูปอย่างนี้เหรอฮะ
ถ้าธรรมดาก็ไม่น่าจะเป็นรายการนี้นะ
ใช่ไหม
แอบถ่ายในห้องน้ำ
อันนั้นไม่ใช่บทลงโทษมั้งผมว่า
มันเป็นความส่วนตัวคุณแล้วแหละ
คำสั่งของเราคือ
ทอยลูกเต๋า2ครั้ง ครั้งแรกหลักหน่วย ครั้ง2หลักสิบ
ไม่บอกด้วยว่าอะไรฮะ
ไม่บอกครับยังไม่บอกครับ
นี่ไงมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเหมือน
พ่อเอ้ยเล็กไปหน่อยหรือเปล่า
มาแล้วครับมาแล้วสำหรับลูกตักเหยาลูกเต่ายักษ์ที่ใหญ่ที่สุดใน3โลกพูดมากเดี๋ยวคนรำคาญมาเริ่มทอยเลขหลักหน่วยกันเลยครับ แม่ดูแนวโน้มเนี่ยคุณจำกับคุณรัฐเหมือนจะจิงส์เลยนะครับพอคนหนึ่งมากสุดอีกคนหนึ่งน้อยสุดแต่มันยังวัดอะไรไม่ได้นะครับต้องไปลุ้นทอยหลักสิบกันต่อ และแล้วแต่ละคนก็ทอยลูกเต๋ากันเสร็จต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าใครจะสูงใครจะต่ำใครจะจิงส์หรือซวยกันแน่
เรามาดูนะฮะว่าใครที่จะโดนลงโทษ
ใครได้แต้มเยอะสุดจริง
ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มตรงด้วยใจจริงที่คุณคือคนที่จิงส์หรือสวยสวยแม้เลขมีตั้งเยอะดันทอดออกมาเลขสูงซะงั้นนะโอกาสสวยมันก็ยิ่งสูงสูงนะสิ
เรารอดแล้ว
ครับผม
เราก็อยากจะรู้แล้วฮะว่าบทลงโทษไอ้ถ่ายแชะๆคืออะไร
ใช่เราก็รอดแล้ว
อยากรู้มากเลยอ่ะจิงแมนฮะ
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีวิตามินมากมีเอ๊ะมันคืออะไร
นั่นงงกันใหญ่เลยโอ้ยเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีมันคืออะไรนะหรือว่ามันคือ
ขี้ฮะ
อาจจะเป็นใช่อาจเป็นน้ำผักปั่นๆแล้วแบบที่แบบรวม
แล้วเกี่ยวอะไรกับถ่ายแช่
กินขี้เอาไว้น้ำไหมฮะแช่
โอ้ยิ่งเดายิ่งเลอะเทอะเละเทะนะครับพี่จิงแสนสวยครับเชิญมอบอุปกรณ์แสนสวยให้กับคุณตรงได้เลยครับ
แกะดูตรง
เฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ย
คือต่อให้บอกว่าเป็นกล้วยเป็นอะไรก็ไม่เชื่อ
บนแพมเพิร์ส
มันขี้ชัด
บทลงโทษอันนี้เรียกว่าเหมือนมากๆเป็น mock up ระดับฮอลลีวูดเลยนะครับเนี่ยเหมือนทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็สีสันดูเฮียตรงสิครับท่าทางอยากจะกินซะเต็มที่แล้วนะครับเนี่ย
ไม่ต้องมาจับ
อร่อย
ไป
กล้วยช็อกโกแลตเปล่า
กล้วยจริงๆฮะ
อันนี้มีเม็ดพริกด้วยนี่ครับ
นี่คือทานตรงนี้เลยฮะ
ตรงขนาดอยู่แล้วกินพวกนี้
ครับผม
สบาย
1 2 3อัพละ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 
รสชาติเป็นไงฮะ
เป็นไงครับ
หลังจากที่ลิ้มลองไป
พูดไม่ออก
เอาอย่าง
ละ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 
เน้นๆขอเลี้ยงแต่โคนยันปลายเลยทีนึง โคนยันปลายทีนึง
เอานะ
เอาครับผม
ครับ
โอ้โห
โอ้ เยี่ยม
ดูคุณจำขึ้นคอแล้วครับตอนนี้จำเป็นไรครับจำครับ
ขึ้นไส้ครับ
อ่ะอีกทีนึงอ่ะ
ผ่านไปสำหรับบทลงโทษถ่ายแชะแชะที่คนลงโทษไม่ร้องสักแอะแต่พี่จำทั้งสีหน้าและอาการบอกได้คำเดียวเลยว่า แต่อยากเพิ่มก็บอกได้นะมีเยอะ
นี่มันรอแล้วมันรอแล้วเนี่ย
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ข้างๆเนี่ยมาแล้ว
บทลงโทษของเราก็คือ
ข้าวก้นบาท
บทลงโทษนี้ไม่ต้องสงสัยเลยครับคนที่จริงหรือคนที่สวยจะเจออะไรบ้างดูอาการจากสองพิธีกรได้ทำหน้าแบบว่าเซ็งเป็ดอะ
ของกินแน่นอน
เพราะปกติผมเคยเห็นข้าวก้นบาทเนี่ย
ทุกอย่างมันรวมกัน
ใช่เขาเรียกข้าวหัว มี
ไอ้โฮภาษาเหนือ
คำสั่งคืออะไรครับคำสั่งก็
คนที่จะโดนอ่านครับผม
วัดลายมือดูเส้นชะตาชีวิต
แต่ละคนท่าทางจะงงกันใหญ่แล้วว่าจะวัดชะตาความจริงจากลายมืออย่างไร เอ้าพี่จิงส์แมนแสนสวยบอกพี่ๆเข้าไปสิว่าต้องทำอย่างไร
ใช่ ใครมีเส้นชะตาชีวิตสั้นที่สุดจริง
เส้นชะตาชีวิตสั้นที่สุดจริง
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามา งานนี้ตรวจโชคชะตากันแบบเห็นๆกับการดูเส้นชะตาว่าของใครจะสั้นเจืดจืดที่สุด ซึ่งเส้นชีวิตของคุณผู้ชายก็อยู่มือขวานั่นแหละแต่ดังนั้นชาวรักพี่หนุ่ยอัมพลขอมือขวาหน่อยเร็วโอ้เย่
เราจะวัดจากจุดตัดนะฮะ
ครับไม่ต้องวัดเราผมเห็นแล้วว่าใครโดน
นั่นแหละฮะเฮ้ยคนแรกฮะ
คนแรกครับทั้งหมด
7 เซนครึ่งฮะ
7 เซนครึ่งครับ
7 เซนครึ่ง
7 เซนครึ่งฮะพี่รัฐ
เข้า
มานี้
ประมาณนั้น
7 เซนครึ่งเท่ากันเลยเฮ้ยเกือบ8
7.9
7.9
ดูเหมือนว่าคุณรัฐจะสบายตัวไปแล้วนะครับเพราะเขาขึ้นนำคุณจำไปแล้วมาลุ้นหนุ่มตรงกันบ้างดีกว่าว่าจะสั้นเท่าตัวหรือเปล่า
ลายมือชะตาชีวิตคุณยุ่งเหยิงมากเลยนะครับผม
6.9 ฮะ
โอ๊ยรอแล้วรอแล้ว
อ้าวอันดับพลิกแล้วครับหนุ่มตรงลงมารั้งบวยด้วยเส้นชีวิตที่ยาวเพียง 6.9 เซนติเมตรสั้นเท่าตัวเลยนะเราอ่ะ
เฮ้ยสั้นกว่านั้นนั่นแหละ
ตรงนี้เอาแล้วสิ
เอาแล้วประมาณนี้ฮะ
ครับผมเอาแล้วสิครับดูเหมือนเพื่อนๆจะเริ่มตื่นเต้นอะไรสักอย่างครับ
สั้นอ่ะ
นี่
5
ยังไม่ถึง 4.9 4.9
อ้าวหนุ่มตรงใจชื้นแล้วสิครับเพราะความสวยได้ขยับตูดไปอยู่กับหนุ่มดิมแล้ว
ผมว่าขอได้เพิ่มไหมฮะมือพี่เดช
มือใหญ่เท่าใบลานเลยนะครับผม
ต้องลองเทียบมือกับ
เทียบมือกับเดนหน่อยครับ
โอ้ย
สองข้อ
โอ้โห
ดูดิ
8.8.1
ดีเจเดขึ้นไปนำแล้วครับด้วยความยาว 8.1 เซนติเมตรยาวๆและสำหรับตอนนี้หนุ่มดิมจะต้องดวลความสวยกับดีเจดอสตัวต่อตัวตาต่อตาเส้นต่อเส้นงานนี้ดีเจดอสต้องทำทุกทางทำทุกอย่างเพื่อให้รอดจากความสวยในครั้งนี้
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ผมนวดเส้น
ดึงเส้นให้ยาวขึ้น
ดึงเส้นคุณจะดึงยังไงให้มันยาวเท่า 8.1 ฮะ
นี่ก็ตัดแค่นี้เองยังไงก็ไม่รอดพี่ เริ่มจากจุดตัดนี้นะครับ
ครับ
นี่เลย
นี่
สบายแล้ว สบายแล้ว
เส้นของดีเจดอสจะสั้นกว่า 4.9 เซนติเมตรหรือเปล่าไม่กล้าดูอ่ะ
6.5
6.5 นะครับและคนที่จริงก็คือคุณดิ
บทลงโทษข้าวก้นบาทคืออะไร
เอาของทุกอย่างในบาตรพระมาปั่นรวมกันแล้วกินซะ
ว้าว รู้สึกตื้นตันจริงๆที่หนุ่มดิมได้ทำบุญมหาศาลกับการได้ลิ้มลองอาหารจากก้นบาทในแบบฉบับก้นบาทรสสมูทตี้แซ่บ
กล้วยไม้ด้วยเหรอ
กล้วยไม้นี่เอามาประดับตกแต่ง
กินได้เลย
กินได้
กินได้เลยฮะ
กินได้
ของเจ๋งเนี่ยมันอยู่ในบาทฮะคุณดิมเชิญเปิดเลย
มาดูกัน
มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
กล้วย
ขวดน้ำ
ห่อหมก
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ไข่พะโล้
ข้าวป่า
ในเมื่อของมาเต็มบาทแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารของเด็กวัดอย่างหนุ่มดิมว่าแล้วก็จัดให้แบบจัดหนักเลย เรียกว่าอร่อยในชาตินี้แต่อิ่มไปถึงชาติหน้าเลยอ่ะ
ขอโทษฮะใบเตยไม่ลงฮะ ใบเตยไม่ลง รักเพื่อนที่สุด เอายัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ตกแต่งแก้วด้วยขอบคุณมาก
ไม่ไหวจริงว่ะ
ผมว่าตัวทำลายเกมคือห่อหมกกันแหละ
ห่อหมกนี่แรงสุดเลยอ่ะ
ห่อหมกนี่ชัดมาก เอาต้องหมดนะฮะคุณดิมฮะ
หมดกับคุณบิดา มา
เชิญฮะ มันหนืดมันต้องมันหนืดนี่แหละมันเข้าไปหนืดในคอไหม เอาให้หมดอะเรื่อยๆอะ
โอเคนะ
เดี๋ยวกินให้หมด
โอ้โหหมดบ้าแล้วร้าน อยากลองโดนดู หวานมาปุ๊บเมื่อกี้เปรี้ยวมา
อ๋อมันหลักเขาเรียกหลัก
ใบไม้มา
หลักรสหลักรส
ดูดิหวานพุ่งมีไข่พะโล้กินไข่มาห่อหมกมาอีก
ของดีๆทั้งนั้น
ครบรส
เฮ้ยลิ้นมันทำงานได้ดีมาก
คำสุดท้ายนะใหญ่ๆนะอย่าให้ผิดหวัง เลียปากด้วย
ทีมงานบอกไม่ได้กินนะครับ โอ้ยสุดยอดจริงครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
เคยถามไหมว่าอยากได้เสียงปรบมือไหม เคยถามกันไหมว่าชอบหรือภูมิใจอะไรไหม อะไรมองอะไร ถบแล้วปากร่วง
ต้องบอกว่าวันนี้หนุ่มเดียมของเราอิ่มท้องและอิ่มบุญไปพร้อมๆกันเดี๋ยวมาติดตามกันต่อช่วงหน้าว่าผลบุญอันนี้จะส่งผลให้สวยกว่าเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้